ครับ ให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง a log สองร้อย a log ห้าฐานสองร้อยห้าสิบ บวก b ส่วนสองเอ่อส่วน log สองร้อยห้าสิบฐานสองเท่ากับสาม ค่า a บวกกับ สอง b ตรงกับเท่าใดต่อไปนี้ เรามาดูกันเลย ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ก็เป็นความรู้ของเรื่องล็อก พี่ยังไม่เอามาเป็นสมการ พี่จะลองทำให้นี้มันเป็นรูปที่อยู่รูปที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ คราวนี้ไงต่อ ตัวนี้เหมือนเดิม ล็อก ถ้าเราพี่เอาขึ้นไปมันต้องสลับฐานกับตัวตรงนี้ใช่ไหมครับ b ล็อกอะไร ฐานสองใช่ไหมครับ คราวนี้ก็ใช้นิยามของล็อก ใช้ผลสมบัติของล็อกพูดผิดนะครับ ตรงนี้สามารถเอาขึ้นไปได้ ตรงนี้สามารถเอาขึ้นไปเป็นเลขยกกำลังนะครับ ต่อไปล็อกผลบวกกลายเป็นล็อกผลคูณใช่ไหมครับ ถ้าฐานเหมือนกัน ตรงนี้งงไหมครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเท่าที่แก้แก้กันมาก็จะได้ว่าล็อกของสองร้อยห้าสิบ ห้ากำลัง a คูณสองกำลัง b เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นถ้าพี่ใช้สมบัติของล็อกอีก ตรงนี้สามารถดึงลงมาได้ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า ห้ากำลัง a คูณกับ สองกำลัง b เท่ากับ สองร้อยห้าสิบกำลังสาม เรามาดูดี สองร้อยห้าสิบ คืออะไร สองร้อยห้าสิบ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณสอง ใช่ไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้า คือ ห้ากำลังสาม คูณกับ สองกำลังหนึ่ง ตรงนี้กำลังสาม กระจายกำลังเข้าไปได้เป็น ห้ากำลังเก้า คูณกับ สองกำลังสาม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ว่าอะไรครับ จากโจทย์ ได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ก็เข้าทางเราเลย เพราะเขาบอกว่า A และ B เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า A เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ เก้า B ก็เท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นจากโจทย์ A บวก สอง บี A บวก สอง บี ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า บวก สาม คูณ สอง เท่ากับ เก้า บวก หก เป็น สิบห้า นะครับ ข้อนี้ ก็เลยตอบ ข้อขอไข่ นะครับ ข้ออื่นก็ไม่ใช่คำตอบ สำหรับข้อนี้ก็จะเป็นความรู้เป็นเรื่องล็อกธรรมดานะครับ คุณสมบัติที่ควรรู้ก็ เป็นเกี่ยวกับพวกเลขยกกำลังอะไรทั้งหลายแหละนะครับ น้องก็ ลองไปทบทวนดูนะครับ